สวัสดีค่ะน้อง AG จะพาพี่ๆมาทำความรู้จักกับแผนธุรกิจสุดอัจฉริยะจากบริษัท AmrichesGroup ที่จะทำให้พี่ๆสร้างรายได้หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านได้อย่างรวดเร็ว พร้อมแล้วมาดูรายละเอียดกันเลยค่ะ 5 แพ็กเกจเริ่มต้นธุรกิจ Member 1,590 บาทรับนวัตกรรม 1 กล่อง Bronze 4,770 บาทรับนวัตกรรม 3 กล่อง Silver 19,080 บาทรับนวัตกรรม 12 กล่อง Gold 38,160 บาทรับนวัตกรรม 24 กล่อง Center 95,400 บาทรับนวัตกรรม 60 กล่อง 7 ช่องทางสร้างรายได้แบบไร้ขีดจำกัด 1. โบนัสค่าแนะนำ 25% จากยอดขาย แนะนำ member รับ 25% จากยอดขาย ตัวอย่าง แนะนำ member 4 คนคืนทุนพร้อมกำไร ถ้ามี 10 member ต่อวันสามารถสร้างรายได้หลักแสนต่อเดือน 2. แพ็กเกจบรอนซ์รับโบนัสสูงสุด 41%แนะนำบรอนซ์รับ 1,900 บาท หากมีการแนะนำวันละ 1 คนสามารถสร้างรายได้สูงถึง 57,000 บาทต่อเดือนกันเลยค่ะ แต่หากแนะนำวันละ 2 คนจะมีรายได้มากกว่า 100,000 บาทกันเลยค่ะ แนะนำ Silver รับ 4,900 บาท แนะนำ Gold รับ 6,300 บาท แนะนำ Center รับ 1,600 บาท สังเกตไหมคะบรอนซ์สามารถแนะนำได้ทุกแพ็กเกจและมีรายได้สูงขึ้นเมื่อแนะนำแพ็กเกจที่สูงขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ 3. อัปเกรดเป็นแพ็กเกจ Silver แนะนำบรอนซ์รับ 1,900 บาท แนะนำ Silver รับเพิ่มขึ้นเป็น 7,800 บาท แนะนำ Gold รับเพิ่มขึ้นเป็น 11,300 บาท แนะนำ Center รับเพิ่มขึ้นเป็น 14,100 บาท 4. หากพี่ๆอยากมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นหลายๆ คนอัปเกรดเป็นแพ็กเกจ Gold กันค่ะ แนะนำบรอนซ์รับ 1,900 บาท แนะนำ Silver รับ 7,800 บาท แนะนำ Gold รับเพิ่มขึ้น 15,600 บาท แนะนำ Center รับเพิ่มขึ้น 19,500 บาทกันเลยค่ะ 5. หากพี่ๆอยากได้ผลตอบแทนสูงที่สุดน้อง AG แนะนำให้อัปเกรดแพ็กเกจ Center ได้เลยค่ะ แนะนำ Bronze Silver Gold รับค่าแนะนำเท่ากับแพ็กเกจ Gold ค่ะ แต่หากพี่ๆแนะนำแพ็กเกจ Center ด้วยกันรับสูงสุดถึง 39,100 บาทกันไปเลยค่ะ พี่ๆได้เห็นความคุ้มค่าและโอกาสในการสร้างรายได้ที่เยอะมากๆแล้วไปดูข้อที่ 2 กันต่อเลยค่ะ ข้อ 2 โบนัสส่วนต่างค่าแนะนำจะได้รับเฉพาะแพ็กเกจ Gold หรือ Center เท่านั้นค่ะ ตัวอย่างที่ 1 ถ้าพี่ๆเป็นแพ็กเกจ Center แนะนำน้อง AG ที่เป็นแพ็กเกจบรอนซ์ พี่ๆจะได้รับค่าแนะนำ 1,900 บาท เมื่อน้อง AG แนะนำแพ็กเกจ Gold ในฐานะที่เป็นแพ็กเกจบรอนซ์จะได้รับ 6,300 บาท แต่บริษัทจ่ายค่าแนะนำเต็มๆของแพ็กเกจ Gold คือ 15,600 บาท ดังนั้นส่วนที่เหลือ 9,300 บาทจะตกไปที่พี่ๆที่เป็นแพ็กเกจ Center ตัวอย่างที่ 2 ถ้าพี่ๆแนะนำน้อง AG ในแพ็กเกจ Silver พี่ๆจะได้รับค่าแนะนำ 7,800 บาท ถ้าน้อง AG แนะนำคนที่ลงทุนในแพ็กเกจ Center น้อง AG จะได้รับค่าแนะนำ 14,100 บาท แต่บริษัทจ่ายค่าแนะนำเต็มๆของแพ็กเกจ Center คือ 39,100 บาท ดังนั้นส่วนที่เหลือ 25,000 บาทจะตกไปที่พี่ๆที่เป็น Center ค่ะ เห็นไหมคะพี่ๆจะได้รับโบนัสส่วนต่างค่าแนะนำอย่างยุติธรรมแม้จะไม่รู้จักเพื่อนของน้อง AG ด้วยซ้ำสำหรับพี่ๆที่เป็นแพ็กเกจ Gold หรือแพ็กเกจ Center จะได้รับประโยชน์จากโบนัสส่วนต่างนี้มากที่สุดค่ะ ข้อ 3 โบนัสค่า key จะได้รับเฉพาะแพ็กเกจ Gold หรือ Center เท่านั้นค่ะเพียงแค่คลิกผ่านมือถือ 2-3 นาทีก็สามารถรับค่า key ได้เลยค่ะทำไมถึงเป็นแบบนี้ เพราะบริษัทไม่มีนโยบายเปิดสาขาจึงนำรายได้ที่จะจ่ายให้พนักงานออฟฟิศมาเป็นส่วนแบ่งพิเศษให้กับพี่ๆนักธุรกิจแทนค่ะ ถ้าพี่ๆเป็นแพ็กเกจ Gold Key Member รับ 25 บาท Key Bronze รับ 75 บาท Key Silver รับ 300 บาท Key Gold รับ 600 บาท Key Center รับ 1,500 บาท แต่ถ้าพี่ๆเป็นแพ็กเกจ Center Key Member รับ 50 บาท เพิ่มเป็น 2 เท่า Key Bronze รับ 150 บาท Key Silver รับ 600 บาท Key Gold รับ 1,200 บาท Key Center รับ 3,000 บาท สูงที่สุด เห็นไหมคะ แพ็กเกจ Center จะได้รับค่า key เพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า ทำให้พี่ๆได้รับผลตอบแทนสูงสุดเลยค่ะ ข้อ 4 โบนัสส่วนต่างค่า key จะได้รับเฉพาะแพ็กเกจ Center เท่านั้นค่ะ ยกตัวอย่างถ้าพี่ๆเป็นแพ็กเกจ Center และแนะนำน้อง AG ที่ลงแพ็กเกจ Gold ทุกครั้งที่น้อง AG ได้รับค่า key 25 75 300 600 หรือ 1,500 บาทพี่ๆก็จะได้รับโบนัสส่วนต่างนี้ด้วย ดีสุดๆไปเลยใช่ไหมคะ นี่คือโอกาสในการรับรายได้จากการ key ของทีมที่พี่ๆหรือเรียกว่า passive ค่า key เพราะไม่ว่าจะอยู่ฝั่งไหนแพ็กเกจ Center ก็จะได้ส่วนต่างค่า key ด้วยตลอดค่ะ ข้อ 5 โบนัสค่าจับคู่ คือ Passive Income ที่จะทำให้พี่ๆได้รับรายได้ต่อเนื่องจากทีมงานซ้ายและขวาของพี่ๆ โดยไม่จำเป็นต้องรู้จักหรือแนะนำเองค่ะ รายละเอียดเป็นแบบนี้ แพ็กเกจบรอนซ์ถ้ามีแพ็กเกจบรอนซ์ซ้ายและขวาเกิดขึ้นจะคำนวณเป็น 1 คู่ คู่ที่ 1-5 รับ 390 บาทต่อคู่ คู่ที่ 6-30 รับ 155 บาทต่อคู่ สูงสุด 5,000 บาทต่อวันหรือ 150,000 บาทต่อเดือน แพ็กเกจ Silver ถ้ามีแพ็กเกจ Silver ซ้ายและขวาเกิดขึ้นจะคำนวณเป็น 4 คู่ 4 เท่าของแพ็กเกจบรอนซ์ คู่ที่ 1 ถึง 12 รับ 390 บาทต่อคู่ คู่ที่ 13 ถึง 330 รับ 170 บาทต่อคู่ สูงสุด 57,000 บาทต่อวันหรือ 1,700,000 บาทต่อเดือน แพ็กเกจ Gold ถ้ามีแพ็กเกจ Gold ซ้ายและขวาเกิดขึ้นจะคำนวณเป็น 8 คู่ คู่ที่ 1 ถึง 20 รับ 475 บาทต่อคู่ คู่ที่ 21 เป็นต้นไป รับ 230 บาทต่อคู่ คำนวณจ่ายแบบไม่อั้นต่อวัน แพ็กเกจ Center ถ้ามีแพ็กเกจ Center ซ้ายและขวาเกิดขึ้นจะคำนวณเป็น 20 คู่ คู่ที่ 1 ถึง 35 รับ 620 บาทต่อคู่ คู่ที่ 36 เป็นต้นไป รับ 290 บาทต่อคู่ คำนวณจ่ายแบบไม่อั้นต่อวัน รับรายได้ค่าจับคู่สูงสุดจากทุกแพ็กเกจ เห็นไหมคะ ยิ่งแพ็กเกจสูงรายได้ค่าจับคู่ก็ยิ่งสูงขึ้นและไม่จำกัดค่ะ ยกตัวอย่างเพื่อความชัดเจน ถ้าพี่ๆเป็นแพ็กเกจ Center วันนี้และมี Center ด้านซ้าย1คนอาจจะเป็นคนที่โค้ชของพี่ๆแนะนำและ Center ด้านขวา1คน ทีมงานแนะนำมา พี่ๆจะได้รับค่าจับคู่ 12,400 บาท แต่ถ้าพี่ๆแนะนำ Center ทั้งสองคนเอง ค่าจับคู่ 12,400 บาท ค่าแนะนำ 39,100 บาทสำหรับแต่ละ Center ค่า key 3,000 บาทสำหรับแต่ละ Center รวมทั้งหมด 96,600 บาท เห็นไหมคะ พี่ๆคืนทุนจากการแนะนำแค่2คนแรกเลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีรายได้จากแพ็กเกจ Gold ซ้ายขวา รับค่าจับคู่เพิ่มอีก 4,960 บาท แพ็กเกจ Silver ซ้ายขวา รับค่าจับคู่เพิ่มอีก 2,480 บาท แพ็กเกจบรอนซ์ซ้ายขวา รับค่าจับคู่เพิ่มอีก 2,480 บาท แพ็กเกจบรอนซ์ซ้ายขวา รับค่าจับคู่เพิ่มอีก 620 บาท หากคู่ไม่เหมือนกันจะนับฝั่งที่มีน้อยกว่าก่อนนำมาคำนวณและส่วนที่เหลือจะยกยอดไปในวันถัดไปไม่ตัดทิ้งค่ะ แบบนี้พี่ๆก็จะได้รับรายได้อย่างต่อเนื่องจากการจับคู่และสร้าง Passive Income ได้ในระยะยาวนั่นเองค่ะ รายได้ 100% จะแบ่งเป็น 2 ส่วน 1. 80% เป็นเงินสด พร้อมหักภาษี 5% ตามกฎหมาย 2. 20% เป็น auto ship ใช้ในการจัดส่งสินค้า คลิกสินค้ากินฟรี รักษาความมั่งคั่ง reward สำหรับ partner ร่วมรายการ สะสมไมล์สำหรับทริปท่องเที่ยวต่างประเทศ ตัวอย่างการใช้รายได้ สมมุติพี่ๆมีรายได้ 10,000 บาท 20% คือ 2,000 บาทจะถูกเก็บไว้ในระบบ คลิกเพื่อรักษาความมั่งคั่ง ใช้ 1,990 บาทจะได้รับ สินค้านวัตกรรม 1 กล่อง Reward 500 คะแนนสามารถโอนเข้าบัตรเป๋าตังเปได้สูงสุด 400 บาท เติมน้ำมันที่ปั๊มทั่วไทย ใช้ที่กาแฟอเมซอน สตาร์บัค เซเว่นอีเลฟเว่นและอื่นๆ Reward 500 คะแนนยังถูกคำนวณใน Unilevel 10 ชั้น ชั้นที่ 1 ลูก รับ 10%ของ reward เท่ากับ 50 บาท ถ้าพี่ๆแนะนำ 6 คน 6 คูณ 50 บาทเท่ากับ 300 บาท ชั้นที่ 2 หลาน รับ 9%คำนวณจนถึง 10 ชั้นแบบ roll up จ่ายตามเปอร์เซ็นต์สูงสุดในชั้นแรกและลดลงในชั้นล่าง ข้อดีของแผนนี้ ชั้นแรก ๆ มีคนจำนวนน้อยแต่เปอร์เซ็นต์เยอะ ชั้นล่างๆจำนวนคนมากแต่เปอร์เซ็นต์น้อย คอมมิชชั่นสูงจากทั้งสองส่วน CEO ออกแบบแผนนี้เพื่อความยุติธรรมและให้พี่ๆนักธุรกิจประสบความสำเร็จได้ง่าย มีรายได้มั่นคง เติบโตและออกแบบชีวิตตามที่ต้องการ Reward ยังสามารถใช้กับ partner หลากหลาย โรงแรม ร้านตัดผม ร้านเสื้อผ้า ร้านอาหารและอื่นๆ นี่คือโอกาสที่พี่ๆจะได้รับประโยชน์มากมายจากแผนนี้ค่ะ สรุปข้อดีของแผนธุรกิจ 1. คืนทุนเร็วและคุ้มค่า แพ็กเกจ Gold ลงทุน 38,160 บาท แนะนำ 3 คนรับรายได้ 52,400 บาท คืนทุนพร้อมกำไรสินค้ากินใช้ฟรี แพ็กเกจ Center ลงทุน 95,400 บาท แนะนำ 2 คนรับ 96,600 บาท แนะนำ 6 คนรับ 300,000 บาท 2. รายได้หลากหลายช่องทาง โบนัสค่าคีย์ รับค่าคีย์จากการคีย์สินค้าและบริการแบบคลิกเดียว โบนัสค่าจับคู่ รายได้จากการจับคู่ทีมซ้ายและขวาสูงสุดไม่อั้นตามแพ็กเกจ 3. ระบบรายได้ 100%ที่ชัดเจน 80%เป็นเงินสดหักภาษี 5%ตามกฎหมาย 20%เป็น auto ship ใช้จัดส่งสินค้าคลิกสินค้ากินฟรีและสะสม reward 4. โอกาสรายได้ Passive Income แผน Unilevel รับคอมมิชชั่นจากหลายชั้นเพิ่มรายได้ต่อเนื่องจากการแนะนำ Reward ใช้ต่อยอดกับ partner หลากหลายเช่นโรงแรมร้านอาหารและอื่นๆ 5. ความยุติธรรมและความยั่งยืน แผนธุรกิจออกแบบให้พี่ๆมีโอกาสเติบโตและประสบความสำเร็จได้ง่าย การคำนวณรายได้แบบ Roll Up ช่วยให้ได้คอมมิชชั่นสูงจากชั้นแรก และความเป็นธรรมในการจ่ายคอมมิชชั่น 6. สะสมไมล์ทริปท่องเที่ยวต่างประเทศ สะสมไมล์เพื่อทริปท่องเที่ยวและใช้ reward ในการเดินทาง 7. การสนับสนุนจากทีมงาน ระบบการทำงานเป็นทีมช่วยให้พี่ๆได้รับการสนับสนุนในการพัฒนาธุรกิจและเติบโตอย่างรวดเร็ว ร่วมธุรกิจวันนี้เพื่อคืนทุนรวดเร็วและสร้างกำไรสูง รับรายได้หลายช่องทางและระบบ Passive Income มีความยั่งยืนและการสนับสนุนที่ดีจากทีม สุดท้ายวันนี้น้อง AG ยินดีมาก ๆ ที่ได้แบ่งปันเรื่องราวแผนธุรกิจให้กับพี่ ๆ ทุกท่าน น้อง AG อยากเชิญชวนพี่ๆมาร่วมเรียนรู้และทำงานไปด้วยกันเพื่อความสำเร็จที่ยั่งยืนของพี่ๆ แล้วมีโอกาสพบกันในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ